สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับครัวแม่นายค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือคุกกี้ค่ะเพื่อนๆเป็นคุกกี้คอนเฟกใส่ลูกเกดด้วยนะคะ วิธีการทำขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก่อนที่จะไปชมขั้นตอนการทำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อยยี่สิบ กรัม เนยสดรสเค็ม สองร้อยสิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม คอนเฟลก แปดสิบ กรัม ลูกเกด แปดสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่ง ฟอง กลิ่นวานิลา สอง ช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และผงฟู หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเนยแล้วก็น้ำตาลทรายกันก่อนค่ะ วันนี้ตะกร้อที่เอใช้จะเป็นตะกร้อตีไข่ธรรมดาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้า ตะกร้อตีมือก็ได้เนาะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีตะกร้อไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ตะกร้อตีไข่ธรรมดากันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ
ค่ะ เราก็นำน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เนยค่ะ ใส่ลงในชามผสมหรือในกะละมังของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อตีไข่แบบนี้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ให้เขาขึ้นฟูสักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ค่ะ แล้วก็ตีคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราตีเนยน้ำตาลไข่แล้วก็กลิ่นวานิลารวมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งเกลือแล้วก็ผงฟูใส่ลงไปค่ะ เราก็นำแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนรวมกันเลยนะคะ เราจะร่อนนะคะ เพื่อให้เอ่อเศษฝุ่นเศษผงเนาะที่อยู่ในแป้งหรือบางทีก็มีตัวมอดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ในแป้งเนาะ เพื่อความสบายใจค่ะ เราจะร่อนให้เขาออกไปนะ ค่ะหลังจากที่เราร่อนแป้งใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะตะล่อมส่วนผสมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นตะกร้อตีไข่แบบนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นพายซิลิโคนแบบนี้นะคะ คนก็ได้ค่ะ ตัวพายก็จะทำให้เขาเข้ากันได้ดีขึ้นเนาะ ค่ะสำหรับเนยนะคะเพื่อนๆเอ่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแบบเอ่อสูตรลดต้นทุนเนาะสามารถใช้เป็นมาการีนแทนก็ได้นะคะ ในปริมาณเท่ากันนะคะ เนยเนี่ยเพื่อนๆเลือกยี่ห้อได้ตามที่เราชอบเลยนะคะก็คนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับการทำคุกกี้นะคะเพื่อนๆเอ่อเป็นขนมที่ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้เวลาไม่ไม่ไม่นานมากด้วย นะคะไม่มี เอ่อจริงๆแล้วคือคุกกี้เนี่ยสามารถใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นเตาอบก็ได้ก็มีหลายๆท่านบางท่านก็ไปอบบนเตาแก๊สก็มีนะคะถ้าเกิดว่าใช้เตาแก๊สเนี่ยต้องดูเรื่องอุณหภูมิให้ดีเนาะเปิดไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆอบไปเนาะ ค่ะหลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลูกเกดลงไปค่ะ ค่ะเราก็ใส่ลูกเกดลงไปแล้วนะคะลูกเกดของเอนะคะวันนี้เอไม่ได้แช่น้ำเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนิ่มๆก็สามารถไปแช่น้ำร้อนก่อนได้นะคะสักประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เอามาใส่กระชอนนะคะให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเราค่อยเอามาใส่นะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะนำคอนเฟลกมาใส่ค่ะแต่ก่อนที่จะใส่เนี่ยจะใช้มือนะคะบีบเขานิดนึงนะคะให้เขาพอแตกเนาะ เพื่อที่ว่าให้เขาเข้ากับส่วนผสมอื่นๆได้ง่ายเนาะเพราะว่าชิ้นเขาค่อนข้างจะใหญ่ค่ะเวลาที่เราจะเคี้ยวหรือจะกินเนี่ยจะลำบาก ค่ะหลังจากที่เราใส่คอนเฟลกแล้วนะคะเราก็คลุกส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆก็คลุกเคล้าให้เข้ากันปกติเลยค่ะเบาๆมือนิดนึงนะคะ สำหรับคุกกี้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไปปรับใส่เป็นอย่างอื่นได้นะจะใส่เป็นคอนเฟลกจะใส่เป็นผลไม้รวมชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะใส่เป็นแคนเบอรี่เป็นบลูเบอรี่เป็นผลไม้อบแห้งชนิดอื่นๆที่เราชอบก็ได้ ค่ะแล้วก็คนใจเย็นนิดนึงนะคะเขาอาจจะเข้ากันได้ยากเนาะเพราะว่าเออตัว ตัวคอนเฟกของเรา เขาชิ้นใหญ่นะคะ โอเคค่ะเข้ากันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาตักเป็นชิ้นนะคะเพื่อนำไปอบกันค่ะ ค่ะเราจะใช้ถาดนะคะเพื่อนๆทาเนยให้เรียบร้อยแล้วกรุกระดาษไขนะคะ แล้ววันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเออจะใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมตักก็ได้จะใช้เป็นช้อนก็ได้นะคะวันนี้เอจะใช้เป็นช้อนตักเนาะแต่ว่าขอให้เป็นขนาดไซส์ที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะเขาจะได้อบออกมาและสุกพร้อมๆกันเนาะ ค่ะวันนี้เอจะใช้เป็นช้อนเป็นช้อนตวงนี่แหละค่ะตักเขาเนาะ ค่ะ ตักแล้วก็วางลงไปเลยค่ะ ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ จะตักออกมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันเนาะ ค่ะ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ แล้วก็วางลงไปเนาะ ให้มีระยะห่างนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราอบแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวคุกกี้เนี่ยเขาก็จะแบนลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ วันนี้เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่เตานะคะ
ค่ะ หลังจากที่อบสุกแล้วนะคะ เราจะพักบนตะแกรงให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะจัดใส่จานค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาหักให้ดูเนื้อข้างในค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับคุกกี้คอนเฟลกนะคะ ใส่ลูกเกดวันนี้เนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าวิธีการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คล้ายๆกับคุกกี้สูตรลดต้นทุนเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราใส่ช็อกโกแลตชิพด้วยเนาะ ก็วันนี้เราใช้เป็นเนยสดแทนมาการีนค่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนจากเนยสดไปเป็นใช้มาการีนก็ได้เนาะ ถ้าต้องการจะลดต้นทุนลงนะคะก็วันนี้นะคะสูตรที่ได้เนาะ เอ๋อบเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เขากรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในนิดๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะให้เขากรอบมากๆเนี่ยก็เอามาพักให้เย็นก่อนค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบใหม่สักประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วแต่เตานะ เพื่อไล่ความชื้นเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาก็จะกรอบแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะกรอบไม่มากนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะกรอบข้างนอกเนาะ แล้วก็นุ่มข้างใน สำหรับตัวคุกกี้นะคะจะหอมเลยค่ะ เพราะว่าหอมเนยเนาะ แล้วก็เออจะได้ความมันแล้วก็กรอบของตัวคอนเฟกด้วย ตัวเนื้อคุกกี้เนี่ยเขาก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ได้ความหวานอมเปรี้ยวของตัวลูกเกดด้วยนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ติดเค็มนิดๆไม่มากนะคะเพราะว่าเนยที่เราใช้เนยเค็มแล้วเราเติมเกลือไปอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เค็มนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือลงไปก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สำหรับทุกๆการติดตามนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วฝากทางช่องทางเอ่อเพจนะคะ ครัวแม่นายด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ